ใครจะไปเชื่อว่าฟักทอง มะเขือเทศ หอมใหญ่ งาดำ ข้าวโอ๊ต กล้วยต้ม เอามาปั่นผสมรวมกัน แล้วมันจะอร่อยได้ขนาดนี้ สายกินผักกินได้แน่นอน วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้าแช่แข็ง แล้วก็อันนี้ผักก็จะมีฟักทอง มะเขือเทศ หอมใหญ่อยู่ข้างใน ที่แช่แข็งเอาไว้ เพราะว่ามันจะมีป่วยเล้งติดมานิดหน่อยนะทุกคนไม่ต้องซีเรียสป่วยเล้งอ่ะ มันไม่ได้เยอะ ค่ะเราก็เทใส่โถ เทใส่ลงไปทั้งแช่แข็งแบบนี้แหละ พอเทน้ำลงไปมันก็จะคลาย ตามด้วยงาดำสองช้อนโต๊ะ อันนี้ข้าวโอ๊ตสองช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็เกลือชมพูไม่ถึงไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน ปลายช้อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มันก็จะพอดีไม่ไม่เค็ม เนี่ยค่ะ เราเติมน้ำเปล่าลงไปเดี๋ยวมันก็คลาย พวกของแช่แข็งที่เราใส่ลงไปเนี่ย เห็นไหมมันคลายละ สูตรนี้ทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้ง่ายขึ้นนะ อิ่มอร่อยและอยู่ท้อง ลองทำดูนะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมาก วิธีใช้เครื่องก็กดเริ่มตรงนี้ ค่ะ แล้วก็เลือกเมนูฟังก์ชันน้ำเต้าหู้ กดฟังก์ชันเลือกตรงนี้ เนี่ยค่ะ มันจะก็จะกระพริบ ใช้เวลา สามสิบสี่ นาที กดเริ่มอีกทีนึง ค่ะ เครื่องก็จะทำงาน กลิ่นฟักทองจะหอมอร่อยละมุนลิ้น และมีความหวานตามธรรมชาติ ได้ความมันจากงาดำ กินแล้วอุ่นท้อง แต่มันไม่หนักนะ ถ้าวันไหนที่เรารีบเราก็เทใส่กระบอกแล้วออกจากบ้านได้เลย หรือจะอุ่นเป็นซุปตอนเย็นก็ได้ ถ้าชอบความสุขภาพแบบไม่หักโหม กดติดตามเราไว้นะ จะมาแชร์สูตรอีกเรื่อยๆค่ะ มาเริ่มต้นวันนี้ไปด้วยกันนะคะ